สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม พบกันช่วงดึกครับ เจียดเวลาไม่ได้เลยนะครับผม ต้องขออภัยนะครับที่มากันรอบดึกๆนะครับ มาพูดคุยกันต่อในเรื่องราวของ วัตถุมงคลหลวงปู่ทิมนะครับ พระเนื้อขาวที่ น่าเก็บน่าสะสมอย่างยิ่งนะครับ ด้วยข้อมูลการจัดสร้างนะครับ แล้วก็ มวลสารที่นำมาสร้างนะครับ ล้วนแล้วแต่ น่าสนใจอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็น ผงพุทธคุณนะครับผง วิเศษนะครับ ผงโสรสนะครับผงดินสอพองนะครับที่มี บันทึกการจัดสร้างนะครับ ไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับสำหรับพระชุดนี้ซึ่ง ก็จะมีการจัดสร้างตั้งแต่ 2503 เป็นต้นมานะครับ แบบพิมพ์ก็จะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับผม 2503 เรื่อยมาเลยนะครับ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกช่วงหนึ่งก็คือ 2506 เนื้อหาก็จะเริ่มเพี้ยนไปเรื่อยๆนะครับจะมีดินเข้ามาเกี่ยวข้อง โอเคนะครับวันนี้ถือโอกาสเอามาให้ชมนะครับ วันนี้ขอเอามาให้ดูสัก2พิมพ์เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมันจะยาว พิมพ์ที่เห็นอยู่นี้นะครับเพื่อนๆดูพิมพ์เลยนะ เป็นพิมพ์ศิวลีครับผมเป็นพิมพ์ศิวลี องค์นี้จะออก ลงบอลหน่อย เอามาให้ดูเป็นบอลสักหน่อยนะครับ เบามากนะครับน้ำหนักเบานะครับน้ำหนักเบานะครับ ค่อยๆจับนะครับเดี๋ยวผมเอาพื้นสีดำมาจะ ให้เพื่อนๆได้เห็น ผิวเขานะ แล้วก็ เวลาโดนอะไรเนี่ยก็จะติดขาวตลอดนะครับติดขาว นี่ครับศิวลีนะครับ สภาพค่อนข้างที่จะเปราะบาง เพราะฉะนั้นที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ถือว่าโชคดีที่สุดนี่ครับด้านหลัง โชคดีที่สุดแล้วนะครับที่เห็นสภาพอย่างนี้นะครับ นะพิมพ์ศิวลีดูสภาพดูองค์นี้นะครับ ดูนะครับเขาจะติดพื้นสีดำให้เห็นนะครับผมเอาพื้นสีดำมาให้เพื่อนๆได้เห็นนะเขาเป็นฝุ่น เป็นผงที่ หลุดง่ายครับที่หลุดง่าย นะ นี่ครับผมด้านหลังครับมันก็จะมีทั้งที่มีบอลไม่มีบอล ก่อนที่จะมาเป็นยุคปัจจุบันที่เราเห็นโดยทั่วไปก็คือ 15 กันนะครับ คนละเนื้อเลยนะครับ โอเคนะครับนี่ ดูเนื้อนะครับ 2503 มาถึง 2506 508 เลยนะครับผม มันยาวได้นะครับ ต้องดูเนื้อครับ เนื้อเขาจะไปแบบไหน พิมพ์อาจจะอยู่นะฮะแต่เนื้อเขาอาจจะเปลี่ยนนั่นก็แสดงว่า มีการสร้างวาระใหม่ นะดูที่เก็บเขานะครับ ฝุ่นฟองเนี้ยมันต้องเกี่ยวข้องกับอากาศนะครับ อุณหภูมิ ความชื้น ดูนะครับนี่นะแตะ นะครับเป็นฝุ่นนะครับเป็นฝุ่นฟูนะครับเนี่ย เป็นฝุ่น นะทั้งฝุ่นผงพายทั้งอะไรต่างๆ ดินสอพองทั้งสารพัดนะครับ นี่ครับมาดูองค์ต่อไปครับ ชุดนี้จะไม่มีบอลเดี๋ยวจะหาองค์ที่มีบอลให้อีกดูอีกสักหน่อยนะมัน เดี๋ยวดูองค์นี้นะเดี๋ยวหาอีกสักหน่อยครับ พิมพ์ศิวลีครับดูสักสองพิมพ์วันนี้นะครับ ถือว่าเป็นมงคลที่ทรงคุณค่า เพราะฉะนั้นก็ ใครที่พลาดถือว่าพลาดอย่างรุนแรงนะครับ ดูองค์นี้นะครับ ดูสภาพเกือบจะหักจะขาดแล้วนะ สภาพที่เหลือนั้นเป็นผุยผงหมดแล้วครับ หักร่อนไปหมด ผมก็เก็บไว้เป็นมวลสารแบ่งไปให้ครูบาอาจารย์ ท่านใดอยากจะได้ก็ทักมาครับ ยินดีครับ ใครที่มีครูบาอาจารย์หรือท่านจะสร้างพระนะครับ ทักมานะครับเดี๋ยวแบ่งกัน แบ่งได้นะครับ แบ่งได้ดูนี่ครับสภาพ ต่อไปครับดูครับนี่ครับ แบบนี้เพื่อนๆเห็นว่ายังไงครับ ก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ นี่สภาพแตกหักครับ ก็มองให้เห็นเนื้อในนะครับ นี่ ฟูฟูครับฟูฟูพลายเยอะครับ ผงพิเศษเยอะ เดี๋ยวพยายามจะหาองค์ที่มีบอล องค์นี้ก็ เข้าท่าดีเหมือนกันครับ อันนี้ด้านหลังครับด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวจะลองซูมเข้าดูใกล้ๆสักหน่อยนะครับ มันศิวลีครับ ซึ่ง พระศิวลีชุดนี้ก็ ผมก็จะคัดบางส่วนนะ ใส่เข้าไปในซองผ้าป่าด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับผม ใส่เข้าไปในซองผ้าป่า ไม่รู้ว่าใครจะได้อะไรอย่าว่ากันนะครับ สุดแท้แต่ใครจะได้อะไรยังไงแต่ละสายบุญนะครับผม แค่ท่านได้มีความประสงค์มาก็ขออนุโมทนาสาธุแล้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูเนื้อกันอีกใกล้ๆสักหน่อยครับ ไม่มีกล้องครับเพื่อนๆเอา พิมพ์ศิวลีครับ มากันรอบดึกเลยนะครับ วันนี้ครับผม ช่วงนี้ภารกิจก็เริ่มมาแล้วครับ ลูกเสือเริ่มมาแล้วครับ แล้วก็งาน กิจกรรมทักษะทางวิชาการก็มาแล้วครับ เสาร์อาทิตย์ก็ไปสอบโอเน็ตครับ ไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ งาน มันก็มากันเป็นระลอกระลอกเนาะ ดีแล้วครับ ไม่ตกงานครับ <laughs> มีงานทำก็คือไม่ตกงานครับ มีความสุขในการทำงาน โอเคนะครับ นี่ครับ ดูสภาพนะเพื่อนๆนะ ดูบอลที่เขาที่ซึมอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก แบบหนึ่งนะครับ แบบหนึ่ง ดูองค์ขาวๆบ้างนะครับ อีกสักหนึ่งองค์เนาะ สำหรับวันนี้เอาสักสองพิมพ์นะครับ เดี๋ยวดูพิมพ์ ดูองค์นี้เอาดูองค์นี้ดูองค์นี้ ดูสภาพนะครับ ดูสภาพฝุ่นที่เขาติด ดูองค์นี้ครับ อันนี้ไม่มีบอล ดูสภาพผิวพระนะครับ สวยครับ ถือว่าสวยงามทีเดียว ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นรอยกดมือบ้าง มันก็มีรอยผ้ารอยอะไรมีอยู่นะครับผม นี่เลย โอเค มาดูอีกพิมพ์ต่อไปครับ มันมีน้อยพิมพ์นี้พบน้อยที่สุดเลยนะครับ คงจะจำได้นะ ถ้าใครๆที่ติดตามคลิปเก่าๆ ก็จะเห็นว่าพิมพ์นี้มันจะมีเนื้ออีกเนื้อหนึ่งนะครับ ที่เป็นเนื้อออกเนื้อว่านนะครับ มันก็จะมียุคหนึ่งอยู่นะครับ 2503 เช่นเดียวกัน แต่คนละเนื้อกับอันนี้นะครับ ไม่ใช่เนื้อขาวนะครับ ก็จะเป็นเนื้ออื่นๆที่เป็นเนื้อเกสรเนื้อว่านเนื้อ พวกเนื้อมี ที่มีน้ำผึ้งมีอะไรครับ เป็นใช้น้ำข้าวเป็นตัวประสานน้ำผึ้งเป็นตัวประสานน้ำมันนะครับ แล้วก็มีปฐวีธาตุอะไรพวกนั้นนะครับ เนี่ยครับพิมพ์เนี้ยจะเห็นนะครับเพื่อนๆจะเห็นพิมพ์นี้เลยครับเศียรโต ยุคต้นจะเป็นแบบนี้ครับ ตาใหญ่ๆแบบนี้ดวงตาหลวงปู่เนาะ ครับดูสภาพนะครับเห็นนะ นี่ครับเอาเอียงเอียงให้ดู ซึ่งผมเอาไปเลี่ยมแล้วครับไปเลี่ยมใส่กรอบไว้แล้วนะครับเป็นคนละเนื้อนะครับ นี่เลยนะครับผม เศียรโตครับคิดการใหญ่ต้องเศียรโตและเป็นพิมพ์ที่ ไม่แน่ใจว่าเขาทำไมมีพบน้อย นะพบน้อย น่าจะใช้บล็อกหินมีดโกนหรือเปล่าครับ หินมีดโกนไม่มีโกนก็บล็อกไม้แล้วครับดู น่าจะเป็นแบบนี้เลยเพื่อนๆจำหน้าไว้เลยนะนี่หน้าหลวงปู่ท่านจะเป็นแบบนี้ เศียรโตมากด้วยพลังพุทธคุณ แล้วก็ตัวที่พบที่มีบอลนะค่อนข้างจะ น้อยยิ่งองค์ท่านก็พบน้อยแล้วก็บอลนี่แทบจะหายไม่มีเลย น้อยมากๆนะครับดูนะครับดูสภาพ ถ้าเพื่อนๆขยายดูก็จะเห็นตามที่ผมนำเรียนนะครับนี่นะครับเนี่ย มันไม่มีกล้องส่องนะนี่ครับชุดเหล่านี้ใช่หมดเลยนะครับ ไม่มีอะไรชี้นะ เนี่ยครับผม มวลสารพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย ครับผมส่องต้องส่องครับต้องส่อง เก่ากึกครับ เนื้อจัดจ้านจริงๆครับ แล้วก็ต่อไปมันก็จะเป็นพลอยถ้าพลอยก็เริ่มมา 2506 มันก็มีแค่นี้แหละครับ 2506 ก็จะมาเรื่องพลอยเนาะ ครับ ไล่กันครับสร้างมาทุกปีครับไม่ใช่ว่า เพิ่งมาสร้างท้ายๆนะครับวัดเขาทำ อะไรเยอะแยะมากมายกว่าจะสำเร็จเนาะมันก็ต้องมีมงคลเยอะแหละ เพื่อนดูนะครับ เห็นอะไรไม่เอ่ยเห็นเกสรไหมครับผมนี่นะครับผมนี่เกสรครับ ความหลากหลายนะครับ ดูผงฟูๆขึ้นมาใช่นะครับพลายครับผงพลาย ผงพุทธคุณผงวิเศษมีในนี้ครบครันนะครับ เศียรโตครับเศียรโตพิมพ์ใหญ่ คม นะ อีกสักองค์ดูสภาพองค์นี้นะ ในยุคนี้ก็จะเป็นสังเกตเนื้อขาวนี่ ก่อนที่จะเป็นฝังตะกรุดอื่นเขาจะฝังก้านธูปก่อนครับมันจะมีในพระขุนแผนแล้วก็พระสมเด็จมีฝังก้านธูปนะครับผม ดูสภาพองค์นี้ เพื่อนดูมวลสารนะครับ น่าส่องจังเลยนะครับผมต้องส่องครับ มีเยอะแยะมากมายเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับนี่เลยนะครับ มันอย่างนี้นะมันส่องถึงใจนะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆดูเอา ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเพื่อความบันเทิงครับ ดูนะครับมีอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ครับด้านหลังครับ นี่ อันนี้มันเส้นอะไรไม่รู้นะน่าจะเป็น ต้องส่องอีกเลยครับ ต้องส่องอีกเส้นนี้นะเป็นเส้นเกศาหรือเส้นเอ็นไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้องส่องครับผมบังเอิญกล้องไม่ได้อยู่ใกล้ผม โอเคสองพิมพ์นะครับที่นำมาให้ชมกันใน คลิปนี้นะครับผม พบกันในรอบดึกของวันที่ 14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์เดย์นะครับผม ไทยเราก็เลียนแบบเขาสักหน่อยนะก็ส่งความสุขแล้วก็ ขอให้มีความรักที่สดใสกันทุกท่านทุกคนนี่ครับดูพระองค์นี้ครับ องค์นี้ก็สวยจัดนะครับเพื่อนดูนะ มันมีไม่เยอะครับพิมพ์นี้ อาจจะอยู่ในซองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อาจจะเก็บไม่ให้ประธานสายก็เป็นได้นะดูก่อนมันน้อยครับน้อยไม่น้อย คิดการใหญ่ต้องเศียรโตนะครับ ใครที่ทำกิจการงาน หรืออะไรที่เป็นขยายกิจการนะครับ เปิดร้านรวงใหม่อะไรอย่างนี้นะ ก็เหมาะอย่างยิ่งครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ชื่นชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของพระเนื้อขาวครับพระเนื้อขาวหลวงปู่ทิมอิสริโก 2503 เป็นต้นมาครับวันนี้เนาะสำหรับเพื่อนๆสายบุญนะครับที่ประสงค์แจ้งเข้ามาเป็นประธานสายแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับกับทุกท่านทุกคนทุกสายนะครับ ยาวๆครับบุญยาวๆนะครับ ก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะจะเอาอะไรดีเนาะเป็นการสมนาคุณเป็นการขอบพระคุณที่ท่านอุตส่าห์เป็นสะพานบุญให้นะครับ ขออนุโมทนาสาธุกับท่านธนพลเกวลินนะครับ จากกรุงเทพเลย อันนี้ประสงค์มา10ซองนะครับ ผมบันทึกไว้แล้ว เดี๋ยวก็จะลงในใบฎีกากันต่อไปนะครับผมสิ้นเดือนนี้น่าจะแล้วเสร็จมั้งฎีกาหรือใกล้เคียงแหละไม่เสร็จก็ใครที่มาลงชื่อตัวนี้ก็จะจัดการสั่งพิมพ์ก่อนเนาะครับ จะได้มีเวลากันเยอะๆครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เท่าไหร่ก็ดีหมดครับบุญทั้งนั้นเนาะร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดค่อยปฏิดปต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ขอบพระคุณคุณพี่สุวรรณนะครับ หรือพี่ทองสุดวิเศษของพี่จัดไป30ซองครับ ขอบพระคุณอนุโมทนาสาธุกับคุณกุศลคลื่นสนั่นนะครับ จากทางระยองครับ9ซองขอบพระคุณไปทางคุณมานิตเอมโอดนะครับ จากระยองเช่นเดียวกันนะครับ5ซองนะครับ แล้วก็ขออนุโมทนาสาธุไปยังคุณอัมพลโสมาบุตร8ริ้วนะครับฉะเชิงเทรานะครับ20ซองโอขอบพระคุณครับสาธุสาธุ แล้วก็กราบนมัสการขอบพระคุณไปยังท่านพระทวีศักดิ์เนาะสาธุเลยนะครับ ผมจากทางระยองกราบนมัสการหลวงพี่ด้วยพระอาจารย์ด้วยนะขอรับผมท่านอนุโมทนามาตั้ง50ซองเนี่ยสาธุครับผม แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับที่เท่าที่มีรายชื่อเนาะที่ทักกันทางไลน์ทางกลุ่มอะไรกันมาก็อนุโมทนาสาธุกับท่านเจนศึกนะท่านเจนศึกศิรามณีรัตน์นะครับ จากทางนนทบุรีนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามประกาศถึงนะโมพุทธเจ้าให้รับรู้รับทราบสายบุญทุกท่านทุกคนครับ แล้วก็คงจะทยอยตามมานะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้าก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับผมพอดีเวลาเลยใน คลิปนี้นะครับ 15 กว่านาทีนะครับ 15 นาทีนิดๆหน่อยๆนะครับ บุญรักษานะครับผม ทุกท่านทุกคนนอนหลับฝันดีครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับ หลวงปู่ทิมอำนวยอวยพรนะครับ ฝันดีนะครับ ใกล้จะถึงละ 14 15 16 ก็ขอให้เฮงๆปังๆ มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับ เงินไหลนองทองไหลเข้านะครับผม โอเคครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากมายนะครับ จากสะออนอุดร TV ครับ สวัสดีครับ